อืมในที่ไทยนะครับ ก็โอ้โหน่ารักมากเก่งมากๆนะฮะที่ทำงานกันมา สี่สิบ วัน
เกือบ
เป็นอะไรที่แบบ
เกือบเกือบ
อืมเกือบสี่สิบวันก็ดีมากๆเลยเขาได้ทำงาน
ประมาณ
อยากทำงานก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ ผมก็ไม่เคยทำงานแต่ก่อนก็คือไม่ได้อยากทำงานอะไรแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ทำงานเต็มที่เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปถึงสนามบินแล้วเรารีบๆเพื่อนๆอย่าโกรธกันนะคะ
อืมไปถึงสนามบินก็รีบมากแหละ ก็ห้ามโกรธกันนะครับ เพราะว่านั่นอ่ะก็คือเดินดุมๆดุมๆเสร็จก็อาจจะทักทายสวัสดีกันนะ
เราไลฟ์เสร็จก็
อาจจะไม่ได้แบบว่าหยุดหยุดถ่ายรูปกับใครทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องเข้าใจเขากันด้วยนะ เพราะว่าเขาเผื่อเขาได้เดินไปเดี๋ยวตกคงตกเครื่องอะไรเงี้ย
เพราะว่ากว่ากว่าจะไลฟ์เสร็จก็ก็ดึกแล้วแล้วก็รีบไปสนามบินเลยค่ะ
อืม ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจใครอ่ะ
วิโรจน์วิโรจน์วิโรจน์
วิโรจน์ใครวะ
ตามหาวิโรจน์ไง
어, 뭐, 뭐 라고 했길래 오케이 오케이.
ตามหาวิโรจน์
จบไลฟ์ต้องไปหาวิโรจน์กันนี่
네, 양해 부탁 드린 다 고 막 인 사 하 고
วิโรจน์คือใครวะพี่วิโรจน์มาแล้ว มีคนพิมพ์วิโรจน์มาแล้วอ่ะแจ้วไปดูหน้าบ้านดิ
막 모든 사람들이
เดี๋ยวพี่ออกไปดูก่อน
면
พี่ออกไปดู
아니면 사진 같이 뭐 찍으면
โดนใครวะ
วิโรจน์มาแล้ว
양해 부탁드 린다.
갈 때 저요?
네, 맞아요.
어.
ใครสั่งแก๊ปเปล่าแก๊ปชื่อวิโรจน์เปล่าเมื่อกี้
ใครวะวิโรจน์
พี่โรจน์ ไม่มีนะข้างนอกมันไม่มีนะ
그리고 팬들이 자꾸
เขาบอกว่าวิโรจน์มา
위로 부르길래 누군지 지 금 찾고 있어요.
เออ
위로 이름 이름 인 데
เขาก็คุยกันจริงจังว่าวิโรจน์คือใครไอเตียกับกามินก็อยากรู้ไปด้วยเลย
약간 누군 지 모르는 데 팬 들 자 꾸 위로 위로 위
ไม่มีนะไม่มีใครมาส่งของนะวิโรจน์มา
อืมอืม
로 위로 이름 부르는 거예요.
어,누 구지?
เออเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาพี่ปูมาพี่ปู
모르겠어 요 누군지.
เขาบอกให้
วันนี้มาขอบคุณเพื่อนๆก่อนขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณเฟนต้า
나 이제 마 무리
วิโรจน์เขาบอก
ขอบคุณค่ะ
ผมฝากด้วยนะครับฝากอีกทีนึงครับเฟนต้าแดงมะนาวโซดาแฟนต้าแดงมะนาวโซดานะครับผมจะบอกให้ว่าอร่อยนะครับนี่เลยมีสละด้วยอร่อยคือเปรี้ยวซ่าไม่ซ้ำใครนะฮะเออฝากเพื่อนๆไปลองกินกันด้วยหลายคนกินก็บอกว่าอร่อยเพราะอันนี้อร่อยจริงพ่อผมเนี่ยตามหาซื้อตอนผมเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ๆ
สสวิโรจน์ไง
ทำไมต้องทำทรงนี้อ่ะ
약간 머리를 왜 이렇게 하 냐고.
ไม่ต้องทำทรงนี้อ่ะ
근 데 근데 저
เจ๊ตัดทรงเดียวกับผมด้วย
저도 궁금한 게 왜
ทรงอะไรนะ
ทรงย้อนยุคไงแต่ก่อนทุกคนต้องปัด
자꾸 이렇게 해요?
กามินก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมพี่แน็กต้องทำตรงนี้
แก้ม เอาก็ you บอกว่า you like จัสตินบีเบอร์อ่ะ
จัสตินบีเบอร์좋아하길래
No, please. 찰리는 딱 가, 가운데 가르마 이렇게 하는 게 더 이뻐요.
แบบว่าพี่แน็กแสกกลางเสยขึ้นหล่อกว่านะคะ
อ้าวแล้วทำไมบอกผมชอบจัสตินอ่ะ
ลองนี่ลองลองเมื่อกี้ลองเมื่อกี้แล้ว
그런데 왜 저스틴 비 버 좋아하냐 고.
저스틴 비버보다 더, 더 찰리 가 더 잘생겼어요.
แต่ชอบ
좋아해요.
ชอบพี่แน็กเพราะพี่แน็กหล่อกว่าจัสตินบีเบอร์นะคะ
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวผมโดนแฟน
저, 저스틴 비버 팬,
เอฟซีเขากระทืบตาย
저스틴 비버 팬들, 팬들 분께 정말 죄송합니다.
ขอโทษแฟนคลับจัสตินบีเบอร์ทุกคน
제가 찰리를 좋아해서요.
เป็นเพราะว่ากามินชอบพี่แน็กนะคะ
Sorry, Justin Bieber fan.
มาปิดด้วยเพลงนี้นะครับจัสตินบีเบอร์ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้
บอกให้อ่านฟัง
พี่บ่าวนะ
พี่บ้าว พี่เบ้า
พี่บ่าว
พี่เบ้าพี่เบ้า
โอปป้า라는 뜻이에요.
พี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะพี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะพี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะ
พี่บ่าวตายแน่ค่ะ
ร้อยจังบู
เลยจังกู
맛 엄청 맛있다.
เลยจังกูเลยจังกูพี่เบ้า
มันนึงเครื่องเครื่องใครดับตอนนี้หน้าจอ
พี่เบ้าหูพี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะพี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะใจตังด้วยนะคะพี่เบ้าพี่จู
น้องสาระ
อร่อย
อร่อยแรง
อร่อยเล้ง Please 사투리 알려주세요.
ช่วยสอนภาษาใต้ให้หน่อยค่ะ
แล้วกูก็เป็นคนใต้ด้วยนะ
ไทยไทย
ให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ไหมคะใครเป็น
speak 사투리.
เอาเป็นว่าผมสอนสอนผิดก็อย่าด่าผมแล้วกันเพราะว่า
คนใต้ช่วย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เพราะว่าผมผมก็สำเนียงไม่ได้พูดได้
ไม่เพราะว่าวันก่อนอ่ะเตียเพิ่งถามกามินแล้วเราก็เพิ่งรู้
เหมือนเป็นคนใต้ของเกาหลีเหมือนกันประมาณนั้นนะคะ
เอ อนี่สาวใต้นะเนี่ย
ด้วยจังเลย
สาวใต้
สวยจังเลย
เอาเอาเป็นว่าคงจะหลายสำเนียงหน่อยละกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้สำเนียงจริงก็อาจจะออกไปนู่นไปนี่ทองเหลืองทองแดงอะไรไปหมดวันนี้เออ
ผีบ้าซื้อเยอะๆนะคะ
ผีเบ้า
พี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะ
อืมเดี๋ยวก็มีเรื่องแบบเดินไปแบบนี้เดินไปไหนก็ผีบ้าซื้อเยอะนะ You want fighting เหรอฮะ you ซื้อของเนี่ยสมมติไอเป็นคนขายเนี่ย you you talk with ชาลีผีบ้าซื้อเยอะๆนะคะอ่ะ
พี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะ
นี่วิชาลีวิชาลีเลยอ่ะ
พี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะ
เฮ้ยจะมีเรื่องอ่ะเออน่ารัก
ทำหร่อยก็ได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
술 많이 먹어서 힘드신 분 있냐고 여쭤봐 주세요.
อ๋อมีใครดื่มหนักจนเหนื่อยไหมคะ
มีกามินนั่นแหละ
가민이 가민님이 힘드시다고 많이 마셔가지고.
어, wait by Panta? Wait, why, why, wait? 왜, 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 왜?
อะไรอ่ะ อยากรู้ด้วย เลย
Now drink? Now watching, watching me drink? เก่งมากเก่งมาก
ว้า
กดสนามเขียวฟรุตพันช์สี่ร้อยห้าสิบ 이건 뭐예요? 이건?
이거 다 혼자 가방 혼자 줄 거.
ได้ว่ะ ได้ว่ะ
라인 났는데 지금 점점 사실
ไม่ว่าจะมุมไหนก็คือรอดตอนแรกๆอีเวนต์แรกๆอ่ะตอนนี้คือถ้าไปอีเวนต์ก็คือ ผมไปละหนึ่งคน <laughs> หน้ากลม เดี๋ยวนี้ยังได้อยู่แต่งมาน่ารัก
그래도 가미님 참 귀엽 다 고
ก็ดูเด็กคุณไปคุณไปนึกถึงอีเวนต์แรกๆผมเด็กแต่ละอันคือแบบ คมเนี่ยหน้านี่คมคนชมกันใหญ่เลยว่าโอ้โหชาลีนี่
찰 리 는 처음 에 이벤트나 행사 나갈 때는 엄청
หน้าคมนะ ตอนนี้ไม่กล้าออกอีเวนต์แล้วนะ
각 잡아 있었는데 지금은 <laughs> 점점 없어지 고
근 데 이 찰리 얼굴형 자체가 턱살이 없고 그냥 이, 이렇게 생겼잖아요. 그래서 진짜 너무 부러워요.
เขาอิจฉาเพราะพี่แน็กแบบหน้าก็คือเห็นรอยเอ่อสันกรามชัดอะไรแบบเนี้ยค่ะอยู่แล้ว
มันก็เริ่มไม่ชัดอยู่แล้วนะมันก็เริ่มเริ่มไปอยู่นะ
점점 잘 안 보인다고 지금
เออ
No no 어ไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไร <laughs> ก็เป็นอยู่แหละสำหรับบางงานแต่ไม่เป็นไรนะครับ
น่ารักน่ารัก
ปลอบใจกันเอง
เออปรับใจกันเอง เดี๋ยวเขากลับไปเขาก็บอกว่าเขาขอเวลากลับไปทำงานของเขาแล้วก็ได้เอ่อ ออกกำลังกายแบบว่าแบบว่านู่นนี่แล้วก็จะลงห้ากิโล สองอาทิตย์ห้ากิโลอะไรผมตีอะไรนะ
어제 라이브 몇 시간까 지 몇 시까 지 했는지
โอ้เตไม่ต้องไปแล้ว พูดไทยได้
어
ไม่พูดพูดไทยได้ก็พูดไปได้แล้วแบบเมื่อวานอ่ะเมื่อวานคือคุยแล้วว่าจริงๆอ่ะคือเขาเป็น
아 마 새벽 세 시까지 했었던 것 같아요.
ประมาณตีสาม
ฟังไทยได้ก็บอกเขาไป จริงๆอ่ะอามิน ไม่ต้องปิดแล้วพูดไทยได้เกิดที่คูบอลสิบเก้าอ่ะ
약간 여기서 태어나는 거를 숨기지 말고 태국어 알아듣는 거 숨기지 말고 그냥 말해라고.
หลายคนรู้หมดแล้ว พูดได้เลยพูดไทยพูดไทยได้เลย
ไทยไลไลไล
อืม
อืม
อืม ไอเราก็จะถามซ้ำอีกแล้วว่ากลับไปทำอะไรลืมเขา ไม่ไม่ต้องรู้ไปด้วยกันนะครับจำไว้เพื่อนฝึกความอดทนเรื่องนี้ก็เหมือนใครที่ถามผมอะขนาดผมยังไม่ได้รู้เลยอืม กลับไปด้วยกันเลยอะ น่ารักนะน่ารักนะครับผม อืมหล่อว่ะ เนี่ยกันคิ้วหล่อๆนี่หล่อเลยเนี่ย หน้ากลมนะครับใช่ครับทั้งคู่เลยตอนนี้เพราะว่า ด้วยวิวัฒนาการสี่สิบวันครับมันก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะฮะ
근데 찰리 진짜 많이 먹는데 왜 살이 안 쪄요?
ขนาดแบบแต่พี่นักกินเยอะมากๆทำไมยังดูไม่ค่อยอ้วนขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
โอ้โห
진짜 ทุกคน จริงๆ many many eat.
อืม ไม่เท่าไหร่ล่ะจริงๆการเพิ่มการเพิ่มสิบเอ็ดกิโลในในแค่สิบห้าวันสำหรับผมมันถือว่าเร็วมากนะเป็นสิบเอ็ดกิโลที่คงที่ด้วยนะเป็นอะไรที่แบบ
น่ารัก
หลายๆคนไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะบางคนอยากเพิ่มสิบกิโลใช้เวลา สามสี่ ปีนะผมไม่ได้พูดเล่นนะ ของผมนี่คือสิบวันก็ทำได้ละ แล้วคงที่ด้วยลงไม่ได้ด้วยอืม
내가 십일 킬로그램 십, 십오 일 만에 바로 좀 빨리 오, 오른다고 해야 될까요? 그런 얘기를
ปีหลังกล้องบ่นทั้งวัน
너무 소중해요.
แบบล้ำมันล้ำค่ามากเลยค่ะ
อืม
かわいいかわいい。
บอกเขาขอให้มีเยอะๆ
그래서 많이 생겼으면 좋겠다고 하셨어요.
No, no.
อ้าวสรุปมันล้ำค่าป่ะ
아, 귀엽, 귀 엽긴 한데 많이 안 생겼으면 좋겠어요. 귀여 워.
ก็มันน่ารักนะคะแต่ว่าอย่าเยอะเลยอย่ามีเยอะเลย
อ่าแปลว่ามันไม่น่ารักหรอกก็รู้กันอยู่นะครับผมแล้วแกล้งชมผมบอกมีน่ารักเอาของมาให้กิน วันนี้นะฮะเราออกไปซื้อของกินนู่นนี่เขาเป็นคนที่ชอบกิน เราพูดถึงกาแฟได้ไหมได้อยู่แหละเนาะเออกาแฟที่แบบขมมากลาเต้ใช่ป่ะเตีย
แดงในตัวจีแดงในเปรี้ยวจี แดงไหนอ่ะ ถ้าไม่ซ้ำถ้าตัวจีแดงแดงแดง original เป็นตัวจริงแบบไม่ซ้ำใคร ต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดาสูตรใหม่ ต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดา
เต้นแล้วน่ารักนะครับเราเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับเต้นเก่งเนี่ยทุกคนโอ้
미안해, 미안해, 미안 해.
เหยียบหมีเหยียบไปหมีนะครับ
미 안 해.
ไอหมีอันตรายมากนะครับผม
아, 색깔이 똑같아서.
สีมันเหมือนพรมเลยนะ
มีกามินบอกว่าหมีมันเหมือนพรมนะครับเลยดูไม่ออกเลยเหยียบเต็มๆไปให้
Sorry.
หมียังไม่ได้อาบน้ำ
หมีสะดุ้งไปเลย
สีเดียวกัน
Sorry, me. 미안. 이제는, 이제는 하다 하다 찰리 발, 발, 발을 넘어서 미 발까지 밟았어요.
ก็คือปกติก็จะเหยียบขาพี่แน็กตอนนี้ก็มาเหยียบขาหมีแล้วนะ
เหยียบ บอกให้เหยียบขาพี่แน็กไม่เป็นไรแต่เหยียบขาหมีต้องระวัง
가끔 자주 밟는 것 같아요, 제가.
เหมือนจะเหยียบหลายๆคนเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม ถามก่อนวัน
Sorry, sorry, me, 찡찡.
วัน วันวันนี้กามินไลฟ์เปล่าว่าเผื่อเพื่อนๆมีเพื่อนๆถาม
오늘 라이브 하실 건지
어, 잠깐만, 잠깐만, 잠깐만. 지금 what time is it? 아, 아, maybe. Yes.
อาจจะอาจจะอาจจะไลฟ์นิดนึงนะครับเขาบอกอยู่นะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ดึกมากอะไรเงี้ยนะเมื่อวานก็บอกผมว่าไลฟ์สิบห้านาทีเออทีนั้นด่าผมนะตอนรอผมแค่สองชั่วโมงทีนี่หุบไลฟ์ยาวถึงนู่นไม่เป็นไรน่ารักน่ารักเมื่อวานก็ได้คุยกับเพื่อนๆหลายคนก็มีความสุขมากได้คุยกันได้แบบย้อนวันวานดูช่วงแรกๆอะไรเงี้ยก็ได้ได้คุยพูดคุยกับกลุ่มแรกๆด้วยหลายอย่างสนุก happy มากๆนะฮะอ่านี่ดูน่ารักเขาเขาเต้นแล้วน่ารักนะฮะ มาแล้วมา
이 노래 엄청 유명해요. 약간 지금 태국에서는 엄청 유명한
응, 알고 있어요.
ได้ว่ะ